สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปปลูกต้นคูณนะครับ ตอนนี้ต้นคูณมันก็เริ่ม โตแล้วนะครับ ตั้งเรียงกันไว้นี่ นะครับ เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปลงตามคันนานะครับ ปลูกต่อกับต้นสะเดาเลยนะครับ ตอนนี้มันโตแล้ว ต้องได้เวลาเอาไปลงแล้วเดี๋ยวราก รากมันแทงทะลุถุงนะครับ เวลายกมันก็จะทำให้ราก เสียหายนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป วางไว้ตามจุดที่จะปลูกนะครับ
ผมจะพามาปลูกต้นคูณกันครับ ค้ำคูณคูณตรงนี้นะครับเศษหญ้านะครับผมเอาเศษหญ้าเศษดินหน้าดินลงไปลองก้นก้นหลุมนะครับ มาปลูกต้นที่สองกันครับ ผมต้องเปิดปากถุงแล้ว ตั้งไว้เลย เศษหญ้าคุมไว้ก่อน เศษหญ้าที่ตัดทิ้งไปให้ กันกันดินแน่น ดินจะได้ไม่แน่น ต้นที่สองเสร็จแล้ว ผมจะพามาดูนะครับว่าวันนี้ผมปลูกได้กี่ต้นครับ อันนี้ต้นแรกต้นสุดท้ายครับ แล้วก็ต้นที่สองตรงนี้ นะครับวันนี้ปลูกต้นคูณสองต้นสามต้นแต่ลงมาเมื่อกี้กับฝั่งนี้อีก สี่ต้นห้าต้นเดี๋ยวต้องเอา น้ำมารดครับ ปลูกต่อจากต้นสะเดานะครับ
ดูต้น ต้นคูณนะครับที่มาปลูกใหม่ เพราะว่าต้นสะเดาผมตัด ตัดเหลือแต่ตอ ไม่น่าจะขึ้น ตัวนี้ครับ หรือจะขึ้นก็เอาไว้เหมือนเดิมครับ ก็เลยเอาต้นคูณมาแซม นะครับปลูกแซมไว้ เพื่อไม่ขึ้นก็ต้นดู ต้นสัก อันนี้ต้นสะเดานะครับอยู่นูน แล้วก็ต้น คูณ ต้นคูณ นะครับอยู่นูนนะ